อ่ะ โอ้เสียงโบหวานเลยว่ะ
ผมอยากทำอยู่
ฮะ
<laughs> อยากทำอยู่แต่แกบอกมันติดประกัน
ทำอะไร โอ้จะทำอะไร
ทำท่อครับ
ทำท่อ ท่อเกี่ยวกับประกันได้ป่ะ
แกกว่ามัน อันนี้นะครับ
ฮะ
ว่าเวลาฟังหัวแบบเขาว่านะ
อืม
อยากทำหอนนะ
อ๋ออยากทำหอน นี่ผมนั่งอยู่บน เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์นะครับนี่ เดิมๆเลยครับคันนี้ เฟืองอะไรนะ
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า แต่ก็ยังเร็วนะเนี่ยเจ็ดสามเก้าครับนี่ เห็นน้องว่าประหยัดน้ำมันนะ ประหยัดน้ำมันดีนะครับ ไม่ถึงพันครับวิ่งระยะไปกับ ประมาณ แปดเก้าโลนี่แหละนะวันหนึ่งกี่เที่ยวนะ
สิบสองสิบสาม
สิบสอง สิบสามเที่ยว อืมถือว่าประหยัดนะ เห็นว่าวันนี้เติมเท่าไหร่นะห้าร้อย
ห้าร้อย
โอ้ กินหมูแท้เนาะ ห้าร้อย เติมสลับบ่หรือยังไง
เดี๋ยวเตียครับ
อืมทำไมมันเป็นหน้าเลดนะครับนี่
นาเลียดรอยเขาชนครับ
อ๋อ ไอผมก็ว่ารถห้างทำไมหน้าเลด ไป เดิมๆครับ อันนี้สุด โอ้สุดโคราชลำปะเทียบ่เอ้ยอะไรนะลำทะเมนชัยบ่
ทำทะเบียนใช่
ลำทะเมนชัยใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูที่เทกัน นี่ครับข้างๆก็จะเป็นบิ๊กซีครับนี่
ผมสี่ปียังไม่เสร็จ
ฮะ
ผมสี่ปีเราไม่เสร็จเลย
ถมสี่ปียังไม่เสร็จ ถมไปเรื่อยๆใช่ไหม
เรื่อยๆครับ
อืม
เจ้าของเข้าไปรี
เหรอ เออมันคืออะไรเนี่ยแล้วรอดอะไรเนี่ย
ตอนแรกเป็น
ที่จอดรถบ่
รถบัสนะครับ
อืม
สถานีขนส่ง
นี่นะ
แม่นแล้วนี่มัน คนเขาไม่ค่อยมีหลายก็เลยเปลี่ยนทำบิ๊กซี
อืม ครับ สบายจนนั่นนะเห็นไหมผูกเป
นี่เลยครับแนวสบาย
เออเลี้ยงวัวเนาะ สบายเลยว่ะ เออถึงที่เทแล้วครับนี่ โอ้ นู่น คานไกลอยู่นะ
ใจครับ
นี่มันมัน ถ้าไม่คานไกลนี่น่าจะได้หลายเที่ยวเลยนี่เนาะ
สบายครับ
อืม คลานนี่ก็น่าจะหนึ่งกิโลแล้วนี่เนาะ
มันเตะมาเกียร์สองเลยครับ
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสองเลย
อืมนิ่มดีนะรถห้างนี่ ได้อยู่นะ นี่ครับโอ้เฒ่าแก่ขับรถไถตัวนั้น เสียเป้ เอาหัวไปกลับได้ยังนี่
ได้
ได้แล้วนะ ไม่ได้เหรอ
แต่ก็ยากนิดหน่อย
อ๋อเอาหัวมาได้แล้วนะเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยครับ อือ อ๋อ ถอยลึกไม่ได้ครับ ข้างล่างเนี่ยมีแต่น้ำเลยครับ รถห้างครับนี่ส่งเดือนละสองหมื่นหกครับ ไป หน้าเลนสวยดีเอาเรียบร้อย จานพีจัดมาเน้นๆเลยนะล้นๆครับ ครึ่งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โอ้เกมเลยเอาหัวมาอย่างงี้ ถอยไม่ได้ครับ งานเข้าเลย ครึ่งหนึ่งครับ น่าจะออกได้อยู่แต่น่าจะจมไหมอ่ะ จะจมหน้าไหมทีนี้ หรือจะถอยถอยก็ไม่ได้หรอกนะ มาหน้าเลยเออ โอ้ล้อตรงล้อตรงหน่อย อ๋อดำอีกดำดำไม่หมดนะครับ เอา แล้วก็ดันออก ลองออกตัวดูป๋า นี่ถ้ารถไถคันเดียวนะก็ บางทีก็เสียเวลานานเหมือนกัน สองคันนี่ก็ เร็วอยู่ ยกไปหน้าเลยป๋า โยกไปหน้านิดนึง เออ เออพอเดี๋ยวจมหน้า ไปเลย ยางใหญ่ได้อยู่ เออ นี่ไปชมคันต่อไปนะ มา เอาทางไหนทางไหน ยาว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  เออเออ <laughs> โอ้ยคันนี้ชอบโชว์แท้ โอ้ย เสียพัด เอาหัวมาเลยเด้อ ยกดีดได้อยู่ยกดีดอ่ะดีดได้อยู่ ยกดีดเลย เนี่ย ดีดตัวออกได้อยู่ อืม ดีดเลยเอา ยกเลย เออ ไม่ได้วะ วางก่อน <laughs> เออ เออผู้มีประสบการณ์สูงเอายก โอเคขับรถไถเองเลย นี่ เออ ได้อยู่ได้อยู่อ้าวยก โอ้ ไม่ได้ไม่ได้วางก่อนวางก่อน ยกไม้วางก่อนยกไม้ คันนี้ชอบทำคอนเทนต์ไหม เออ ยกยกยก เออนี่จังหวะนี้ได้อยู่นะได้ได้ได้ เออ <laughs> เออโมโหโมโห <laughs> เออเออ เดี๋ยว จอดแล้วเหรอ เออจอดไป เออ ดูทรงพลังดีนะเสียงท่อเนี่ยดูทรงพลังมาก อ๋อเจ้าร็อก ล้นล้นครับมีมิดคันนี้มีมิดเอา มิดไหมมิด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  มิด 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 โอ้ เฟืองช้าครับคันนี้ถอยแบบ เนิบเนิบครับ อันนี้เที่ยวสุดท้ายของทีมงานแล้วนะครับเลิกงานห้าโมงเย็น จัดมาหกแสนห้านะกันนี้ ไม่แรงครับไม่แรง สองร้อยแรงม้าครับ อ๋อได้อยู่ เอาอีก ยังไม่มิดเลย อืม นี่เลย <laughs> พอพอพอ เออพอพอ โอ้ กลัวตากล้องไม่ได้คอนเทนต์เหรอ นี่ <laughs> นี่น่าจะชะโดเยอะนะเนี่ย ในป่านี่น่าจะชะโดเยอะนะเนี่ย โอ้ อุดหูไว้ด้วยนะ มา ร็อกกี้เกียร์ตันครับ นี่ ร็อกกี้เกตันนะคันนี้ เอาไม่อยู่แน่นอน โอ้ เป็นไงอีตันอีตันอีตัน โอ้ อีก อีตันมันต้องถอยให้สุด <laughs> อีตันน้อยหรือใหญ่เนี่ย อีตันใหญ่ปะ ขอดูเกียร์ก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งวางเลย ว้าบักเอฟเลยอ่ะ โอ้โห เต็มคัสซีอ่ะ มา อันนี้อีตันไหมอันนี้ อันเนี้ยอีตันไหม นี่เกียร์ธรรมดาป่ะ รอบนี้บางฝุ่นเอาไว้นะ อ่าเกือบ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  โอ้ยเอียงเลยครับ เรียบร้อย มันไม่ขึ้นเพราะมันค้ำฝาท้ายไว้ครับ ดินมันค้ำฝาท้ายไว้ โอ้ ทางนี้ก็มิดด้วยเด้นี่ เอออือหือ ควันหัวเหมือนกันนะ เออ เออ อย่าไปยอมยกดีดยกดีด เออโอ้เกือบได้แล้วรอบนี้ได้อยู่ ดับก่อน น้ำมันหมดแล้วมั้งนี่ รอบนี้ได้เลย ตาไปติดป่ะ โอ้ ตาไม่ติดอีกกำ ได้คอนเทนต์เรื่อยนะคันนี้
เรียบร้อย
อืม นะ
ไหนกูดิ
โอ้ เจ็ด อี แน่ เขาเขาให้ไปเอก อันนี้ก็เอียงเหมือนกัน สตาร์ทไม่ติดแล้วคันนี้ แบตหมดบ่ โอ้ โอ้ไม่ปลดเกียร์อีก โอ้จี้ได้เหรอ โอ้อันตรายเนี่ย จี้ได้เอาจี้ เอา ตาร์ทไม่ติดใช่ไหม จี้ได้เอา โอ
ที่สุดของยอดวิชา
้ นี่นะ
เนี่ยเจ้ายอดวิชา
ว้าสุดยอดเลยว่ะ
ยอดวิชา
โอ้ ว้าว โอ้ ยอดสุดยอด เอาตัวรอดได้อยู่
เฮ้ยบังคุณไปแล้ว
บางฝุ่นมันยาวโพด ลากเลยเนี่ย โน่นเบี้ยวแล้วนะ มันจะเหยียบอีกด้วยนี่มันจะเหยียบอีกด้วยนี่ เออ ดาบอีกแล้ว
ไหนฟังหัวเลย
ปอกแป๊กเสียหรือเปล่าวะ จี้อีกไหมนี่ โอ้วัยรุ่นนำทอมด้วยนี่
เป็นเรื่องผมเลยเนี่ยหายเลยเออหายเลย อันนี้มันจะโปรแปลก
ปอกแป๊กเสียเนาะ
เปลี่ยนรถไหมเปลี่ยนรถไหม
เออเปลี่ยนรถใหม่เลย ปลดเกียร์ยังปลดเกียร์ยัง
แค่ยอดวิชา เฮ้ยพี่พี่ดูรถไถได้สองลำ
เออ
ไอ้ลำหนึ่งพี่ดูรถไถสายลำน่ะ
ฮะ ไหน
เนี่ยถ่ายรถไถสายลำน่ะเฮ้ยลำเหรอ
เออฝนจะมาแล้วเนี่ยนะ
เฮ้ยชนกันเลย
เออชนกันเฮ้ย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  โอ้ เออเออ <laughs> ตามไปติดแล้วร็อกกี้ โอ้ท้ายเป๋เลยเอาเออเอาโยกช่วยเอา
ดีเอสดีเอสบังกาย
เออ ฮะ
ดีเอสบังกาย
คน คนขับชื่ออะไรเนี่ย
บังกายบังกาย
บางกายเหรอ
ของแท้ต้องหัวโล้น
อ๋อของแท้ต้องหัวโล้น หัวอะไรโล้นเนาะ เออ โอ้ เอา กระตุกกระตุกเอากระตุกเอา โอ้ไอ้รถก็ต้องซ่อมไอ้บางฝุ่นก็ต้องดัด
ชีวิตหยอดวิชาครับ
อืมเอา
มันจะตั้งแต่น้องคนอ้อยอ่ะทำสามเหลี่ยมดามไปนะ น้ำสามเอาสามเหลี่ยมดาม เล็กบางเลยเอาเล็กเลย
เออ ต้องเอาเหล็กหนาหน่อย นี่เหล็กมันบางนี่ล่ะ
เพิ่งทำมันนี้จัดทรงใหม่
อ๋อ
ทรงเริ่มมาตังเริ่มหมด
รีวิวด้วย
อืม ทรงทรงเริ่มมาตังเริ่มหมด อ๋อเออ ความเท่ต้องไว้ก่อนอืม รถเสียไม่ว่า ต้องเท่ไว้ก่อน อืมติดไหมอ่ะ
เฮ้ยวันหลังตำรวจลงด้วย
รถเสียช่างมัน ขอเท่ไว้ก่อน กระตุกเลยเอารถไถดันน่ะ
หันหันหันหัวมาไกลดันแล้วนะ
เอาเอาล้อล้อล้อ
เออ
เออติดแล้ว บทจะติดก็ง่ายๆแหละเอา อืม บางฝุ่นบางฝุ่นบางฝุ่น บางฝุ่น จะพังอีกรอบไหมเอาบางฝุ่นบางฝุ่น โอ้ได้อยู่ พอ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 รอบรอบนี้กระตุกไม่ได้แล้วนะ มีแต่ลากเอาแหละรอบนี้ เอา เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากทีมงาน เสียเป้ด้วยนะ เปเป้ พรมสันเทีย อ่าจะดับอีกแล้ว อืมเจอกันใหม่ครับ โอเคเจอกันใหม่ผมกลับบ้านก่อนนะครับนี่บ๊ายบายครับ เจ้า สาม เอ็ม นะคันนี้เครื่อง สาม เอ็ม นะ ครับ สองสี่ศูนย์ อ้าวอู้รถห้างมาอีกรอบมึงทำเที่ยวมากเลยกันเนี่ยนะ ไม่สู้กลับไปเอาอีกรอบไปสุดจัด โอ้ทำเที่ยวให้เท่าแก่ดีแท้วะ โอ้ ไอ้น้ำมันก็ประหยัดแถมได้เที่ยวเยอะอีกต่างหากนะแค่นี้ โอ้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ